สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางหุ้นนิเคอิจ้าแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันพุธเนาะ วันพุธวันที่ 21จ้าเดือน5พฤษภาคม 2568จ้า สำหรับผลของมื้อวานจ้า วันที่ 20 วันอังคาร นิเคอิรอบเช้าเด่น4กับ3รอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้คือเด่นชนคือเด่น4จ้ะ สำหรับผลของรอบเช้าจาก3ตัวบนคือ156ล่าง93สำหรับ56บนรอบเช้าอยู่รอบบ่ายเนาะหาตัวเน้นเต็มๆเลย56มาออกรอบเช้าได้อีกจ้ะตัวประกบคู่เลขเด่นวิ่งรูดของเราสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งเช้าและก็บ่ายจ้ะ ว่าสูตรเดียวกันแต่ว่าอันนี้แอดจอยแยกรอบให้เนาะ สำหรับล่างนี่คือ93เข่าเน้นๆจ้ะตัวเน้นเต็มๆตัวครับจ้ะ39เต็มๆเลย เด่น3รูด3ของเฮามาจ้ะ หลังรอบเสาสำหรับรอบบ่ายจะ5กับ4ผลของรอบบ่ายจ้ะ949ล่าง86สำหรับ49ถือว่าจับคู่เข่า ตรงๆจ้ะตัวเน้นเต็มๆจ้ะรอบบ่าย49โอ้โห รอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือชนเนาะ รอบเช้าก็มีเนาะจะ49เพราะว่ารอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือจับตัวเดียวกันเลยเบิดเลยเนาะเด่น4รูด4เนาะจะถือว่า โอ้ให้มี494เนาะจ้ะเพราะว่า4โซนเข้ามาเลขหาม949เนาะ สำหรับล่าง86พลาดไปแต่ของเขามี4858เข้ามา86ล่างเสียดไปนิดเดียว สำหรับแนวทางห้างนิเคอิจ้านิเคอิของเฮาวันที่20ปังจ้ายินดีค่ะพี่น้อง FC ติดตามราคาเนาะสำหรับแนวทางของเฮามาเต็มๆเช้าบ่ายจ้า ตัวเน้นเต็มๆเลย เอามื้อนี้ก็ฝากตามต่อละกันเนาะ แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นจ้ามีโตมักโตชอบจังตามเนาะบ่มีโตมักก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะแต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าและก็มีหลุดเนาะจ้า เปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะสำหรับแนวทางของเฮาแต่ละ แนวทางเนาะจ้ะ สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะจ้ะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับนิเคอิมื้อนี้รอบเช้าเลขเด่นให้เด่น3กับ2 สายวิ่งสายรูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า จับคู่เด่น3 3 3 5 3 6 3 8 3 1 3 9 2 5 2 6 2 9 2 8 2 4 2 3 คู่เด่นบ่ได้จับให้เลยเนาะ สำหรับเด่นรอบบ่าย5กับ4 5 9 5 3 5 8 5 1 5 6มาอยู่บ่โตเก่าเนี่ย สำหรับเด่น 4 6 4 8 4 9 4 1 4 5หรือว่า 4 3ดีเนาะ เอา 4 5คู่เด่นรอบบ่ายละกันจ้ะ 4 3ก็มักอยู่เด้อมื้อนี้แต่ว่า บ่ได้จับให้ คู่เด่นพอดี สำหรับตัวเน้นจ้ะ รอบบ่ายเน้น4ขอเน้นไป 4 8 4 9 5 9 5 3 2 6 2 9 3 8 3 1สำหรับแนวทางนิเคอิมื้อนี้แนวทางคือตามนี่เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดกาฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้ะ ตามที่อธิบายไปในต้นคลิปเลยเนาะจ้ะมีตัวมักกะจังคอยตามบ่มีตัวมักตัวชอบนี่ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยล่ะค่ะเนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจากข่าวตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่ให้จอยฟังได้เนาะ1คอมเมนต์คือ1กำลังใจเนาะจะฝากด้วยละกันเนาะ สำหรับแนวทางนิเคอิมื้อนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า